สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของคุณการะเกดกับคุณนิก ตำบลลำปำ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ อ่ารายละเอียดของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ทางสองสถาปนิกของเราพาไปชมบ้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านสไตล์เอ่อเป็นทรงไทยประยุกต์
ไทยไทย
โทนสีน้ำตาลนะคะ ตกแต่งด้วยไม้ฝาสีน้ำตาล ก็จะเป็นบ้านแบบ เอ่อทรงไทยประยุกต์ที่มีใต้ถุนโล่ง เป็นบ้านทรงที่มีใต้ถุนนะคะ ซึ่งบ้านลักษณะนี้ข้อดีก็คือ เอ่อมันจะมีการระบายอากาศได้ดี มีลมพัดผ่านตลอดพื้นที่ด้านล่างก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ใช้เป็นที่พักผ่อนเป็นที่อเนกประสงค์ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปชมข้างบนกันนะคะ
ค่ะ โทนสีบ้านก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ ให้ใกล้เคียงกับ แบบ เหมือนสัมผัสกับธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ
บันไดก็จะเป็น ลายไม้นะคะ มีการตกแต่งด้วย ราวเหล็กสีดำค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวมาชมข้างในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ
เข้ามาตรงนี้นะคะบริเวณหน้าบ้านนะ จะมีในส่วนของเฉลียง ก็คือคล้ายๆบ้านเรือนไทยที่แบบว่ามีพื้นที่ภายนอกสำหรับนั่งเล่นรับลมรับแขก ก็จะใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ มีการตกแต่งด้วย
ค่ะ
ฝ้าเพดานเป็นฝ้าไม้ระแนง
ฝ้า ฝ้าไม้
ให้ให้เข้ากันกับตัวบ้านที่เป็นโทนสีน้ำตาลแล้วก็มีการตกแต่งด้วยไม้ฝา
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างโซนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะสามารถคอนเนคกันได้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นเฉลียงเช่นกันค่ะ อืม ก็เช่นเดียวกับฝั่งนู้นนะคะ มีการตกแต่งด้วยฝ้าไม้เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนะคะ
โซนนี้จะเป็นแบบเน้นสีไม้โทนธรรมชาติฝ้าไม้กระเบื้องพื้นลายไม้ไม้ฝาแล้วก็ตัวบ้านโทนสีน้ำตาลขาวนะคะ
ไม้ฝา เดี๋ยวไปชมภายใน
ประตูทางเข้าบ้านก็จะเป็นบานเลื่อน ขนาดใหญ่
ค่ะ
ภายในจะเน้นความโปร่งโล่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีประตูหรือว่าหน้าต่างชุดใหญ่ๆหรือว่าพื้นที่ภายในที่มันเชื่อมต่อกันฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนโซฟาฝั่งนู้นก็จะเป็นส่วนของนั่งเล่นรับประทานอาหาร
รับประทานอาหาร
ก็จะเชื่อมเป็นพื้นที่เดียวกันไปจนถึง เคาน์เตอร์ครัว
จะโปร่งๆโล่งๆนะคะ หน้าต่างที่เราใช้ก็จะเป็นหน้าต่าง บานเลื่อนสลับบานใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ คือบริเวณที่เป็นทางเชื่อมด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็อาจจะวางโต๊ะทานอาหารนะคะ หรือว่าเป็นโซนนั่งเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
มานี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ครัวก็จะเป็นครัวแบบเปิด เคาน์เตอร์ก็จะเป็นแนวยาวอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีการตกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำตาล เพื่อให้เข้ากับพื้นกับไม้ตัวบ้าน แล้วก็ปูท็อปเคาน์เตอร์ด้วย
กระเบื้องแกรนิโตสีดำนะคะ
ใช่ ค่ะ
หลังนี้จะประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ซักล้างอยู่ด้านหลัง แล้วก็มันจะมีระเบียงอีกจุดหนึ่งจะอยู่ฝั่งด้านโน้นตรงติดกัน
นี่ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ นี่ เดี๋ยวไปค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่แบบเดียวกับหน้าบ้านนะคะ
ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับพื้นที่เฉลียงหน้าบ้าน
นี่ เฉลียงหน้าบ้าน
สำหรับแบบสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้
ใช่
ได้เลยเนาะตรงนี้
เดี๋ยวไปชมห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ นี่ห้องนอนก่อนไหมคะ
เป็นลอดช่องแล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กั้นโซนด้วยกระจกเทมเปอร์ ฝั่งโซนอ่างอาบน้ำก็จะมีกระจกที่ติดเป็นกระจกแบบไฟ แอล อี ดี ให้ การตกแต่งก็จะเป็นโทนสีขาวลายหินอ่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องนอนถัดไปกันเลยนะคะ
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนรับแขกนะคะ ตรงนี้จะสำหรับวางทีวีตรงนี้ แล้วก็วางโซฟาฝั่งนี้ ก็จะมีการตกแต่ง ด้วยฝ้าเพดาน ที่เป็นฝ้าสเต็ปสองชั้น
ฝ้าหลุม
แล้วก็ติดไฟสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ
ระเบียง
ระเบียง
เราสามารถออกมานั่ง
หลังนี้เน้น หลังนี้เน้นระเบียง
ชมวิวได้เนาะ
เน้นชมธรรมชาติ เน้นพื้นที่ภายนอก ประตูหน้าต่างก็คือเป็นบานใหญ่ๆที่แบบว่าสามารถเปิดโล่งได้แบบนี้เลย
อันนี้สามารถระบายอากาศได้ดีทั้งทั้งหลังเลย
ใช่ค่ะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆก็คือโล่งไปหมดเลย
เดี๋ยวไปชมห้องนอนกันต่อเลยนะคะ
อันนี้เป็นห้องนอนที่สองจะอยู่ฝั่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีหน้าต่างทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่แบบ เลื่อนเปิดระบายอากาศแล้วก็รับวิวได้แบบกว้างๆเลย ห้องนี้กระเบื้องพื้นจะใช้เป็น ลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะคนละแบบกันกับข้างนอก ห้องนี้จะเป็นโทนสีควันบุหรี่ เรียบง่ายสบายตา ประตูห้องนอนโทนสีเทานะคะ ตัดกับ กรอบซับวงกบสีน้ำตาลเข้ม เข้ากันกับโทนบ้าน
แล้วก็อีกห้องนะคะห้องที่สาม ห้องนี้ก็จะต่างจากห้องอื่นนิดนึงตรงที่เป็นห้องโทนชมพูเลยค่ะ หวานหวานมากเลยค่ะ นี่ติดกับหน้าบ้านนะคะมีการใช้หน้าต่างสามชุดก็คือเป็นบานเลื่อนสลับแบบนี้บานใหญ่ด้านหน้านะคะแล้วก็บริเวณหัวเตียงจะเป็น หน้าต่างบานประตู สองบาน บานผลักนี่นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ห้องนี้ตั้งหัวเตียงสำหรับติดตั้งโคมโคมไฟอะไรอย่างนี้แล้วก็ฝั่งก็เป็นปลั๊กทีวีสายแลนอะไรก็สามารถ ติดตั้งฝั่งนี้ได้นะคะ
ห้องนี้สีหวานมาก
ใช่ ห้องนอนก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปชม
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ
ไปจะเป็นห้องน้ำรวม ห้องนี้จะค่อนข้างกว้าง มากๆ ห้องนี้ตกแต่งด้วยสไตล์ หินอ่อนสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทานะคะ โซนฝั่งนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับอ่างล้างหน้าก็จะเป็นแบบพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย มีชั้นวางของให้หนึ่งสองชั้น การตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องหินอ่อนสีดำ เรียบๆหรูๆแบบนี้เลยเนาะ ห้องนี้จะมีหน้าต่างระบายอากาศขนาดใหญ่นะคะสองชุด เป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง ตรงนี้คือระบายอากาศได้ดี ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นโซน เปียกสำหรับอาบน้ำ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีฝักบัวมีก๊อกซักล้างแล้วก็ที่วางสบู่ไว้ให้กั้นโซนด้วยกระจกเทมเปอร์นะคะ มีพื้นที่วางของให้เหมือนเดิม แล้วก็มีการเตรียมจุดสำหรับเครื่อง ทำน้ำอุ่นไว้ให้ ฝั่งนี้ก็โซนแห้งตกแต่ง ด้วยโมเสกสีดำลายหินอ่อน รวมๆห้องนี้ก็คือแบบใช้งานพื้นที่ได้สบายๆเลยเพราะว่ากว้างมาก แล้วก็มีการติดตั้งปลั๊กนะสำหรับ เสียบไดร์เป่าผมต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมห้องนอนอีกห้องนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นโทนหวานๆสีชมพูชมพูนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าของบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าบ้าน มีการใช้หน้าต่างบานเลื่อนสลับด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณหัวเตียงนะคะ ก็จะมีการใช้บานเปิดเดี่ยวอย่างนี้ โอเคค่ะ นี่สองบานนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโทนหวานๆแล้วก็อ้อลืมไปว่าปลั๊กหัวเตียงสองฝั่งแล้วก็มีให้นะคะ แล้วก็ ปลั๊กทีวีสายแลนอะไรก็ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ห้องก็ค่อนข้างกว้างทุกห้องเลยนะคะ โอเคค่ะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปต่อที่หลังไหน ก็ติดตามชมต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดี